สวัสดีครับ นี่คือ F1 Apex Talk โลก F1 ระเบิดแล้วที่กาตาร์การตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ของ mclaren ทำให้ Norris ผู้นำคะแนนสะสม ต้องเสียโอกาสสำคัญไปอย่างน่าเจ็บปวด และส่งผลให้แม็กซ์ผู้ชนะ race ฉกฉวยโอกาสกลับมาอยู่ในเส้นทางชิงแชมป์โลกได้อีกครั้งอย่างเหลือเชื่อ ตอนนี้ช่องว่างคะแนนสะสมระหว่าง Norris และแม็กซ์เหลือเพียง สิบสอง คะแนนเท่านั้น และนั่นหมายความว่าศึกชิงแชมป์โลกที่อาบูดาบีจะเป็นสงครามชี้ชะตาสามเส้าอย่างแท้จริง เพราะออสการ์ก็ยังคงมีโอกาสเช่นกัน ใครจะทำอะไร ใครจะได้แชมป์โลก และเงื่อนไขการเป็นแชมป์ที่ซับซ้อนมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ เรามาเจาะลึกทุกดราม่าและทุกเงื่อนไขสำคัญ ก่อนลุ้นศึกสุดท้ายของปีนี้ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เอาละครับเพื่อนๆ main race สนามกาตาร์นี่มันสุดจริงๆ ไฟดับปุ๊บ เราก็ได้เห็นความเดือดตั้งแต่โค้งแรกเลยครับ เมื่อ Max Verstappen ที่ต้องการทุกแต้มเพื่อพาตัวเองกลับมาลุ้นแชมป์โลก พุ่งทะยานขึ้นหน้าแบบไม่เกรงใจใคร แซง landonorris ขึ้นไปอยู่ที่ สอง แบบเฉียบมาก แซงมาจ่อหลัง oscarpiastri เลย วินาทีนั้น คือสัญญาณเตือนแดงๆสำหรับ mclaren แบบชัดเจน แต่จุดที่เปลี่ยนเกมแบบหักมุม ร้อยแปดสิบ องศาจริงๆ คือจังหวะ safety car ทันทีที่รถของเฮลเคนเบิร์กกับแกสลี่เจอปัญหา และต้องเรียก safety car ออกมา redbull ไม่รอช้าเลยครับ ตัดสินใจแบบคมกริบ เรียกแม็กซ์เข้า pit ทันทีเพื่อเปลี่ยนยาง และที่สำคัญได้ฟรี pit นี่เป็นหมัดกลยุทธ์ที่โคตรเฉียบ ฉลาดระดับทีมลุ้นแชมป์จริง ๆ ตัดภาพไปที่ mclaren พวกเขาตัดสินใจเลยว่าไม่ไม่เรียกออสการ์กับ Norris เข้า pit และบอกเลยว่านี่แหละครับ คือการตัดสินใจที่พลาดที่สุดของพวกเขาในปีนี้เลยก็ว่าได้ เพราะมันเปิดทางให้แม็กซ์ได้เปรียบเรื่องยางแบบหนักมาก แบบชนิดที่ไล่ยังไงก็ไม่ทัน หลังจากนั้นแม็กซ์ก็ขับแบบอยู่ในโซนของตัวเองเลยครับ รถดี กลยุทธ์ดี และเขาก็จัดการยางได้แบบเนียนกริบ ไม่ต้องฝืนรถเยอะด้วย ส่วนฝั่ง mclaren นี่คือหนังคนละม้วนเลย ทั้งสองคันต้องพยายามฝืน pace ให้ถึงจุดเข้า pit ครั้งต่อไป และโดยเฉพาะ Norris เราเห็นชัดจากไฮไลท์เลยว่า รถเขาเริ่มเต้นหนักมากบนขอบ track แสดงให้เห็นว่าเขากำลังฝืนสุดตัว ทั้งสภาพยาง ทั้งแรงกดดัน ทั้งรู้ว่ากลยุทธ์มันผิดตั้งแต่ต้น และสุดท้ายแม็กซ์ก็พารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งแบบโคตรสะอาด คว้าชัยชนะครั้งที่ สิบเจ็ด ของปีไปแบบไม่ต้องลุ้น ตามมาด้วยออสการ์ในอันดับ สอง ส่วนฝั่ง mclaren แฟนๆ นี่ต้องถอนหายใจยาวเลย เพราะ Norris ผู้นำคะแนนสะสม จบเพียงอันดับ สี่ แบบหงอยๆ ทั้งหมดนี้ถือเป็นความผิดพลาดด้านกลยุทธ์ของ mclaren อย่างแท้จริงครับ พลาดจังหวะเดียว แล้วแม็กซ์ฉวยโอกาสได้ทั้งหมดเลย ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ช่องว่างคะแนนของ Norris หายไปเกือบหมดตอนนี้ เหลือเพียง สิบสอง แต้มเท่านั้น กลายเป็นศึกชิงแชมป์โลกที่ต้องไปวัดกันยกใหญ่แบบ สาม เส้าเต็มรูปแบบ ระหว่าง Norris แม็กซ์และออสการ์ที่สนามสุดท้ายในอาบูดาบี สนามหน้าห้ามพลาดจริง ๆ ครับ เพราะมันจะดุเดือดที่สุดของปีแน่นอน มาพูดถึงฝั่งนี้กันบ้างครับ ในขณะที่สายตาของคนทั้งโลกจับจ้องไปที่สงคราม mclaren ปะทะ redbull วันนี้ มันยังมีตัวแปรโหดๆอีก สอง คนที่ต้องพูดถึงครับ นั่นคือคาร์ลอสไซและดาวรุ่งอนาคตไกล คิมี่ แอนโทเนลลี เริ่มจากไซก่อนเลย วันนี้เขาคือหนึ่งในคนที่อ่านเกมขาดแบบสุดๆ ครับ นักขับวิลเลียมคนนี้โชว์ฟอร์มที่นิ่ง เฉียบ และตัดสินใจเด็ดขาดมาก โดยเฉพาะจังหวะ safety car ที่ออกมาไซตัดสินใจเข้า pit ทันที เหมือนแม็กซ์ไม่มีลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียว การเข้า pit จังหวะนั้นทำให้เขาได้ยางสดกว่า และใช้ race pace ของรถวิลเลียมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ พอเข้าจังหวะท้าย race รถมันยังสดกว่า และเขาก็ค่อยๆ ไล่ขึ้นมาข้างหน้าอย่างมีคลาส จนบีบแย่งโพเดียมอันดับ สาม จาก Norris ไปแบบสวยๆ ในช่วงท้าย race นี่ถือเป็นโพเดียมครั้งที่ สอง ของไซกับวิลเลียมในปีนี้ และต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง เครื่องแน่น กลยุทธ์เนียน และฝีมือที่ยังคมเหมือนเดิมทั้งหมดรวมกันทำให้เขาเป็นม้ามืดเงียบๆ ที่พลิกผล race ได้จริงวันนี้ ทีนี้มาดูฝ่ายเด็กระเบิดของคิมี่แอนโทเนลลี่จาก Mercedes บอกเลยว่าคนนี้โคตรเด่นครับ ใน race ที่ยุ่งยากแบบกาตาร์แต่คิมี่กลับโชว์ความนิ่งและความเข้าใจเกมที่เกินวัยมากๆ เขารักษาตำแหน่งไว้ได้ดีทั้ง race และรถ Mercedes ของเขาก็มี race pace ที่น่าประทับใจสุดๆ คิมี่กลายเป็นกำแพงเหล็กที่ Norris ต้องเจอในช่วงกลางจนถึงท้ายของ race Norris พยายามจะหาจังหวะแซง แต่คิมี่ปิดประตูทุกจุด วิ่งลายอย่างสวยงาม และนั่นทำให้ Norris เสียเวลาไปเยอะมาก เวลาที่คนไปไล่แม็กซ์กลับต้องมาติดอยู่ด้านหลังเด็กคนนี้แทน และเราเห็นเลยว่าแม้ Norris จะแซงคิมี่ได้ง่ายในช่วงท้าย เพราะ pace ที่เหนือกว่า และคิมี่ก็แอบไปพลาดในโค้งที่ สิบ แต่คิมี่ก็ยังคงพารถเข้าเส้นชัยในอันดับ ห้า ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับดาวรุ่งวัยนี้ แต่ความยอดเยี่ยมนั้นกลายเป็นเรื่องเจ็บปวดสำหรับ Norris เพราะถ้า Norris ผ่านคิมี่ได้เร็วกว่านี้สักหน่อย หรือถ้าไซไม่เข้าโพเดียม ช่องว่างคะแนนลุ้นแชมป์อาจไม่ถูกบีบเหลือแค่ สิบสอง แต้มแบบที่เราเห็นวันนี้ก็ได้ กล่าวโดยรวมไซและคิมี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าใน f1 มันไม่ได้ขึ้นกับรถเร็วที่สุดเสมอไป บางครั้งทีมรองที่ตัดสินใจถูกจังหวะ และนักขับที่นิ่งและอ่านเกมขาด ก็สามารถเป็นตัวกำหนดหน้าเกมลุ้นแชมป์โลกได้เหมือนกัน และ สอง คนนี้แหละ คือตัวแปรใหญ่ที่ทำให้การลุ้นแชมป์ปีนี้ ต้องไปตัดสินกันแบบเดือดๆที่อาบูดาบีแน่นอน คำสารภาพจาก mclaren ออสการ์ช้ำหนักพูดอะไรไม่ออก ส่วน Norris ลั่น ไม่น่าทำแบบนั้นเลย ความผิดพลาดครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่กาตาร์ไปอีกนาน ถ้าเรามองข้ามความตื่นเต้นของการชิงแชมป์โลกที่ถูกยืดไปสนามสุดท้าย เราต้องกลับมามองดูที่โรงรถของทีม mclaren ที่เต็มไปด้วยความผิดหวังอย่างหนักครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในกาตาร์มันไม่ใช่แค่การพลาดท่า แต่เป็นความผิดพลาดทางกลยุทธ์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมเลยก็ว่าได้ มาเริ่มที่ oscarpiastri กันก่อนครับ ออสการ์ที่ออกตัวจากตำแหน่ง pole ได้อย่างสุดยอด และมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าชัยชนะใน main race ได้ แต่หลังจากจบ race เราเห็นได้ชัดว่าเขาทั้งผิดหวัง และแทบจะพูดไม่ออกเลยครับ ออสการ์ให้สัมภาษณ์ออกมาด้วยถ้อยคำที่ช้ำใจมาก เขาบอกว่าเขาถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว และยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่ามันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ในตอนนี้ ออสการ์รู้ดีว่าเขามีรถที่เร็วพอ มีฟอร์มที่ดีพอจะชนะ แต่การตัดสินใจของทีมที่ไม่เข้า pit ในช่วง safety car ทำให้เขาต้องเสียชัยชนะให้กับแม็กซ์ไปอย่างน่าเจ็บใจ เขาสรุปง่ายๆเลยว่า ชัดเจนครับว่าเราตัดสินใจไม่ถูก นี่คือความช้ำที่มาพร้อมกับความเร็วที่เขาแสดงออกมาครับ ทีนี้มาดูที่ผู้นำคะแนนสะสมอย่าง landonorris กันบ้างครับ แน่นอนว่าเขายิ่งผิดหวังหนักกว่าเดิม เพราะเขามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้ตั้งแต่วันนี้ที่กาตาร์เลย ถ้าเขาจบโพเดียมได้ นอริสที่พลาดโพเดียมและจบอันดับ สี่ ให้สัมภาษณ์ด้วยความเสียดายอย่างที่สุดครับ เขาบอกว่าเราไม่น่าจะทำในสิ่งที่เราทำไปเลย ซึ่งเขาหมายถึงการตัดสินใจของทีมที่ไม่เข้า pit ในช่วง safety car นั่นเองครับ นอริสบอกว่าพวกเขาต้องกลับไปทบทวนการตัดสินใจนั้นอย่างละเอียด เพราะมันคือโอกาสทองที่ทีมได้โยนทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้เขาพลาดการขึ้นโพเดียม และทำให้ช่องว่างคะแนนถูกแม็กซ์ไล่บี้เข้ามาเหลือเพียง สิบสอง คะแนนเท่านั้น ความผิดพลาดนี้ไม่ได้มาจากนักแข่งเลยครับ แอนเดรสเตียราซึ่งเป็นหัวหน้าทีมก็ออกมายอมรับความผิดพลาดนี้อย่างลูกผู้ชายครับ เขายอมรับว่าเราเสียชัยชนะกับออสการ์ไป และเสียโอกาสโพเดียมของนอริสไป และยอมรับตรงๆว่า เราไม่ได้คาดหวังว่ารถคันอื่นๆ จะเข้า pit กันหมด นี่คือการคำนวณที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของทีมที่วอกกิ้งในฤดูกาลนี้ครับ สรุปแล้วครับเพื่อนๆ จากคำสารภาพของทั้งนอริสและออสการ์เราเห็นได้ชัดว่า พวกเขาไม่ได้สูญเสียความเร็วไป แต่สิ่งที่พวกเขาเสียไปคือโอกาสที่ถูกยื่นมาตรงหน้าแล้ว ความผิดพลาดทางกลยุทธ์ที่กาตาร์ได้ส่งต่อความกดดันทั้งหมดไปยังสนามสุดท้ายที่อาบูดาบีครับ ทีม mclaren ต้องรีบกลับไปทบทวน และเยียวยาบาดแผลทางกลยุทธ์นี้ให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นศึกชิงแชมป์โลกที่กำลังจะมาถึง อาจกลายเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำสองครับ เตรียมตัวรับชมตอนจบที่ดราม่าที่สุดในรอบหลายปีกันได้เลย Max Verstappen เผย ทุกอย่างเป็นไปได้แล้ว หลังฉกชัยชนะกาตาร์ชื่นชมทีมกลยุทธ์ พวกคุณสุดยอด ในขณะที่โรงรถของ mclaren เต็มไปด้วยความเงียบงันและความผิดหวัง บรรยากาศที่โรงรถของ redbull คือการเฉลิมฉลองอย่างเต็มที่ครับ เพราะแม็กซ์ไม่เพียงแต่ชนะการแข่งขันที่กาตาร์ได้อย่างสุดยอด แต่เขายังสามารถกอบกู้โอกาสในการป้องกันแชมป์โลกของตัวเองไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ หลังจบ race แม็กซ์ให้สัมภาษณ์ออกมาด้วยความตื่นเต้นและดีใจแบบสุดๆเลยครับ เขายอมรับว่านี่คือการแข่งขันที่เหลือเชื่อสำหรับเรา และแสดงความสุขอย่างชัดเจนที่เขาสามารถอยู่ในเส้นทางต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือแม็กซ์เน้นย้ำไปที่การตัดสินใจที่ถูกต้องของทีมกลยุทธ์ redbull ครับ เขาบอกว่าเราตัดสินใจถูกอย่างมากในฐานะทีมที่จะเข้า pit ในช่วง safety car แม็กซ์ย้ำคำว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด และนี่คือสิ่งที่เราเห็นกันในสนามครับ การเดิมพันทางกลยุทธ์ในนาทีนั้น คือสิ่งที่ทำให้แม็กซ์ได้เปรียบเรื่องอายุยางอย่างมหาศาล และทำให้เขาฉกฉวยชัยชนะไปจาก mclaren ที่ตัดสินใจผิดพลาดในการอยู่ต่อในสนามได้ แม็กซ์ยังกล่าวอีกว่า เขาเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ชัยชนะในสุดสัปดาห์ที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับ redbull แต่พวกเขาก็ยังคงคว้าชัยชนะมาได้ และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด และนี่คือประโยคที่แฟน f1 ต้องตั้งใจฟังครับ เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ชิงแชมป์โลกที่ต้องไปตัดสินกันที่อาบูดาบี แม็กซ์ลั่นออกมาอย่างมั่นใจว่า ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้แล้ว จากที่เคยคิดว่าโอกาสริบหรี่ แต่การชนะที่กาตาร์ทำให้เขาไล่บี้ Norris เข้ามาเหลือเพียง สิบสอง คะแนนเท่านั้น แม็กซ์ได้ส่งสารไปยังคู่แข่งและแฟนๆทั่วโลกว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ สรุปแล้วครับคำพูดของแม็กซ์สะท้อนถึงความสุขจากการตัดสินใจที่ถูกต้องของทีม และการฉกฉวยโอกาสที่คู่แข่งมอบให้ เขาเป็นผู้ชนะที่คู่ควรในวันนี้ และความมั่นใจของเขาได้ถูกส่งต่อไปยัง redbull ทั้งทีมแล้วครับ เตรียมตัวรับแรงปะทะครั้งสุดท้ายที่อาบูดาบีได้เลยครับ เพราะตอนนี้แม็กซ์ได้ปลุกไฟในการชิงแชมป์โลกให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งแล้ว เงื่อนไขของการเป็นแชมป์โลก สาม เส้าที่อาบูดาบี ใครต้องทำอะไรบ้างถึงจะคว้าถ้วยไปได้ ในตอนนี้การแข่งขัน f1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ได้มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ เรามีผู้ท้าชิงแชมป์โลกถึง สาม คน นั่นหมายความว่าการแข่งขันที่อาบูดาบีนี้จะเป็นเกมที่ต้องวางแผนทุกจังหวะ และผลลัพธ์จากรถทุกคันล้วนมีความหมายทั้งสิ้น เรามาดูกันว่าใครต้องทำอะไรถึงจะได้ชูถ้วยแชมป์โลกไปครับ Lando Norris ผู้นำที่กุมชะตาตัวเอง เรามาเริ่มกันที่ผู้นำคะแนนสะสมอย่าง Norris กันก่อนครับ สิ่งที่ทำให้ Norris ได้เปรียบที่สุดคือ เขาเป็นเจ้าของชะตากรรมตัวเอง เงื่อนไขที่ง่ายที่สุดคือ Norris จะเป็นแชมป์โลกทันที ถ้าเขาเข้าเส้นชัยในอันดับที่ หนึ่ง หรืออันดับ สอง หรืออันดับ สาม เพียงแค่นี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องสนใจผลงานของใครเลยครับ แต่ถ้าเขาพลาดโพเดียม เงื่อนไขจะเริ่มซับซ้อนขึ้นมาทันทีครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Norris จบอันดับ สี่ เขาก็ยังได้แชมป์ ถ้าแม็กซ์จบอันดับ สอง หรือต่ำกว่า หรือแม้กระทั่งถ้าเขาจบอันดับที่ แปด เขาก็ยังเป็นแชมป์ได้ ถ้าแม็กซ์จบอันดับ สาม หรือต่ำกว่า และออสการ์จบอันดับ สอง หรือต่ำกว่า พูดง่ายๆ คือ Norris มีโอกาสเป็นแชมป์ถึง สิบเอ็ด ตำแหน่งในการจบ race ความมั่นคงและความสม่ำเสมอ จึงเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเขานั่นเองครับ Max Verstappen ผู้ท้าชิงที่ต้องทำทุกอย่าง ทีนี้มาดูที่ Max อดีตแชมป์โลกที่กำลังไล่กวดมาติดๆ เงื่อนไขของ Max ค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่มันค่อนข้างยากที่สุด เพราะเขาต้องพึ่งพาให้ Norris พลาด Max จะต้องจบในตำแหน่งที่สูงกว่า Norris เสมอ เงื่อนไขที่ง่ายที่สุดคือ Max ต้องชนะการแข่งขัน และหวังว่า Norris จะจบในอันดับที่ สี่ หรือต่ำกว่า ถ้า Max ทำได้แค่อันดับที่ สอง เขาก็ยังต้องลุ้นให้ Norris จบในอันดับที่ หก หรือต่ำกว่า และออสการ์ก็ต้องจบในอันดับ สาม หรือต่ำกว่า จะเห็นได้ว่า Max ต้องขับเคี่ยวเพื่อชัยชนะเท่านั้น และต้องภาวนาให้ความผิดพลาดทางกลยุทธ์ที่ mclaren ทำที่กาตาร์มันกลับมาหลอกหลอน Norris อีกครั้งที่อาบูดาบี oscarpiastri ม้ามืดที่ต้องการปาฏิหาริย์ส่วนออสการ์แม้จะมีโอกาสน้อยที่สุด แต่ในทางคณิตศาสตร์เขายังคงอยู่ในเกม เงื่อนไขของออสการ์ต้องพึ่งพาให้คู่แข่งพลาดแบบดับเครื่องชนเลย ออสการ์จะต้องชนะการแข่งขันให้ได้ และในขณะเดียวกัน Norris ต้องจบในอันดับที่ หก หรือต่ำกว่า หรือถ้าเขาทำได้แค่อันดับ สอง Norris ต้องจบอันดับที่ เก้า หรือต่ำกว่า และแม็กซ์ต้องจบอันดับ สี่ หรือต่ำกว่า นี่คือการแข่งขันที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาครับ ทุกตำแหน่งในการจบ race มีความหมายถึงเงินล้านและความฝันทั้งหมด เตรียมตัวดูการแข่งขันที่อาบูดาบีได้เลยครับ เพราะมันจะเป็นศึกชิงแชมป์โลกที่ไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเบื้องหลังทั้งหมดที่พาเรามาถึงศึกชี้ชะตาแชมป์โลกแบบสามเส้าในอาบูดาบีครับ บทสุดท้ายของปีนี้กำลังจะเดือดแบบสุดทาง ใครจะคว้าแชมป์เราได้รู้กันแน่นอน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่อง f1 Apex Talk แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ